สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .สี่ นะครับ ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Upbeat สี่ นะครับ นั่นเลยครับ วิธีการเรียนที่ถูกต้องก็คือนักเรียนต้องทำมาก่อนนะครับอันเอาอันนี้เอาไว้เพื่อเอ่อสรุปก็ได้หรือว่าศึกษาเริ่มต้นก็ได้นะครับ และเสร็จแล้วจึง จะได้ใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นอักษรเจริญของอักษรเจริญทัศน์นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ สนับสนุนครูได้โดยการกด Subscribe นะครับ กด Join ข้างล่างก็ได้นะครับ หรือว่า กดปุ่ม Thanks ข้างล่างก็ได้นะครับ คุณจะได้มีกำลังใจในการทำเยอะๆ <laughs> โอเคนะครับ เราจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มดู Upbeat สี่ นะครับ โมดูลหนึ่ง People of the World ครับ unit ทั้งหมดมีอยู่สิบ unit นะครับ มีห้าโมดูลนะครับ มาดู unit หนึ่งครับ Heroes and Villains Hero ก็พวก คนเก่งนะครับ Villain นี่เป็นคนร้ายนะครับ Hero นี่เป็น คนเก่งที่เอ่อ เป็นเอ่อเป็นคนเป็นพระเอกนะครับ ส่วน ฮีโรอีนก็เป็นนางเอกนะครับ ส่วน villain นี่นางร้ายครับ character ก็เป็นตัวละครนะครับ appearance ก็เป็นลักษณะ ที่ปรากฏนะครับ ให้ความสูง build นี่ เป็นรูปร่างนะครับ รูปร่างเป็นยังไง personal quality เป็น พวก คุณสมบัติส่วนบุคคลนะครับ adjective with preposition นะครับคำคุณศัพท์ที่มี preposition เป็นตัวประกอบด้วยนะครับ People of the world ครับ What do hero means hero heroine แปลว่าอะไรนะครับ What does villain mean แปลว่าอะไรนะครับ ถามความหมายเฉยๆครับ <laughs> อันนี้ hero heroine ก็เป็นพระเอกนางเอกครับ อันนี้ทำความดีนะครับ ส่วน villain เป็นนางตัวร้ายครับนี่สีแดงนะครับ What uh, who has got a cow a cow with ear like parts นะครับ มีครับมี uh, have got has got แปลว่ามีนะครับ มีแบบมีติดตัวนะครับ มีเป็นเจ้าของอยู่กับตัวนะครับ Who has got a staff with a glowing green orbs at the tip นะครับ ตรงมีลูกลูกกลมสีเขียวอยู่ตรงปลายนะครับ Who has got a glove that glove ก็ถุงมือนะครับ that can harness power นะครับ harness power นี่ควบคุมพลังได้ได้นะครับ มีถุงมือมีพลังนะครับ A red lip fix in a grin นะครับริมฝีปากนะครับมีสีแดงนะครับ มีรอยยิ้มด้วย จ้องด้วยรอยยิ้มนะครับ Who has got a device เครื่องมือนะครับ เครื่องมือซึ่งช่วยให้หัวใจเต้นนะครับ Who has got long black horn นะครับมีเขายาวสีดำครับ Powerful muscle ก็คือไอ้กล้ามเนื้อที่ทรงพลังนะครับ กล้ามเนื้อที่แข็งแรง A cape that act like wings นะครับ เสื้อคลุมที่ทำแล้วทำให้เหมือนมีเหมือนเป็นปีกนะครับ เสื้อคลุมนั้น Long blonde hair ending at her waist นะครับ ก็คือมีผมสีบลอนด์นะครับ มีหมอกผมสีบลอนด์ยาวถึงเอวนะครับ Which character do this adjective best describe ก็อธิบายได้เหมาะที่สุดนะครับ character พวกนี้นะครับดูนะครับคงพอได้นะ Character ครับ match each character adjective to its meaning กับความหมายครับ ทำไมทันนักเรียนหยุดคลิปนะครับ นักเรียนหยุดคลิปเพื่อดูความหมาย จะได้รู้ว่าที่ถูกต้องคืออะไรนะครับ คนทำมาก่อนนะครับทำมาก่อนแล้วมามาเช็คดูทีหลังนะครับ ถ้าไม่ได้ค่อยว่ากันอีกที Fill in each pair of antonym antonym ก็คำตรงข้ามนะครับคำตรงข้ามวิธีการคำตรงข้าม Antonym นะครับ Appearance ครับ รูปรูปร่างที่ปรากฏนะครับ รูปร่างลักษณะครับ Pale ซีดนะครับ ซีด Fair นี่ผมผมตรงนะครับ ผมตรง Dark complexion นี่ผิวคล้ำนะครับ ผิวคล้ำ Eye color ครับเป็นสีของตานะครับ สีของตา สีสีตาที่เขาบอกสวยสุดมันเป็นตาสีฟ้านะครับ ดูเอาว่าเป็นสีอะไรนะครับ มาดู all shape of eye รูปรูปตารูปร่างของตานะครับ almond shape เนี่ย รูปร่างเหมือนเม็ดอัลมอนด์นะครับ <laughs> ลองดูตาข้างในเป็นแบบไหนนะครับ ลองดูในนี้เขาบอกว่าเสร็จหมดแล้วนะครับ almond eye ครับ almond eyes นะครับ อันนี้เป็นผมนะครับ เป็นผมครับ ginger เป็นสีแบบเหมือนขิงเหมือนนะครับบรอนนะครับ สีบรอนครับ black สีดำนะครับ ขิงนี่จะเป็นสีอะไรครับ ginger เนี่ยเป็นสีของขิง ขิงจะเป็นสีออกเหลืองๆใช่ไหมครับ นี่ผมครับ ผมชี้แหลมเชียวนะครับ curly นี่เป็น หยิกงอนะครับ wavy เป็นหยักนะครับหยักโศก หยักนะครับลอนลอน ฟันนะครับ crook crooked คดเคี้ยวนะครับ ฟันคดเคี้ยว อันนี้รูปร่างหน้าหน้ารูปหน้าครับ round ก็กลมนะครับ กลมครับ oval หน้ารูปไข่วงหรือวงรีนะครับ square รูปหน้ารูปหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ diamond เป็นรูป เหลี่ยมเป็นเหมือนเพชรนะครับ heart เป็นรูปหัวใจนะครับ tall สูงนะครับ medium ขนาดกลางปานกลางนะครับ short เตี้ยเตี้ยนะครับ อันนี้ build build รูปละรูปร่างรูปร่างนะครับ small รูปร่างเล็ก medium หรือ average นะครับปานกลางหรือ ปานกลางหรือ ตามเฉลี่ยนะครับ large ใหญ่ครับ หุ่นใหญ่บึกบึน personal quality นะครับ รูปร่าง ของบุคคลนะครับ positive negative ลองใส่ดูว่าอันไหนเป็นแบบทางบวก บวกทางด้านดีนะครับ negative ทางด้านลบนะครับ นะครับ อันแรกก็ determine determine นะครับ มุ่งมั่นนะครับ calm ก็ใจเย็นนะครับ hot head พวกหัวร้อน <laughs> พวกหัวร้อนขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับ honest นี่ ซื่อสัตย์นะครับ humorous อดทนนะครับ patient ก็อดทน มีศีลธรรมนะครับ humorous นะครับ fair นะครับ fair เป็นรักความยุติธรรมนะครับ tense นี่ สงบนะครับ sensitive เป็นที่ Sensitive ก็ แบบขึ้นมั้งขึ้นง่ายๆอะไรเงี้ยนะครับ Popular ก็ เป็นที่นิยมนะครับ Quick Think นี่เป็นหัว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 ไวนะครับ Friendly เป็นมิตรครับ Pushy ในพวกเร่งเร้า ไม่รอรอไม่ได้นะครับ Adjective with preposition ครับ ดูว่าตัวไหนใช้คู่กับอะไรนะครับ ความหมายจำความหมายด้วยนะครับ ของแต่ละตัวนะครับ Patient with ครับ Jealous of ครับ Friendly with Good at แปลว่าเก่งนะครับ Rude to ครับ Good to Kind to นะครับ Afraid of ครับ โอเคครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ใช้ในการสรุปก็ได้หรือเอาไว้เริ่มต้นในการเรียนก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube Upbeat สี่นะครับสื่อ Upbeat สี่โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ จะได้มาติดตามกันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดจอยให้ด้วยนะครับ มาสนับสนุนกันโดยจอยก็ได้นะครับ Thanks ก็ได้นะครับ Thanks ก็ได้กดปุ่ม Thanks ข้างล่างนะครับคุณจะดีใจมากเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆที่มา รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ